อัปเดตน้องๆหน่อยนะคะ ทั้ง3ตัวเนาะกำลังซนๆเลยนะคะ แข็งแรงค่ะน้องกินเก่งทุกตัวเนาะตัวนี้นะคะนี่หูตั้งๆนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ น้องด้านหน้านี้จะเป็นตัวเมียนะคะเนอะน้องมูมูเลยนะคะ น้องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ บึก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 เลยนะคะ น้องตัวผู้เนาะ ขี้เล่นมากค่ะขี้เล่นทุกตัวนะแข็งแรงนะคะ ลุกดิกลุกดิกมากเลยนะคะ เนาะน้องกินอาหารเม็ดแล้วนะคะ กินอาหารเก่งมากนะคะ วัคซีนเรียบร้อยนะคะ ถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะขี้เล่นมากนะคะ เขากินอาหาร2มื้อค่ะเช้าเย็นนะคะ ไงคะ ดุกดิกมากนะคะ ซนนะคะ แข็งแรงเนาะ อะไรลูกไงคะฮะนี่น้องตัวผู้นะคะ นี่น้องตัวผู้ แล้วก็ น้องนี่ตัวนี้น้องตัวเมียนะคะไงคะ นี่ตัวนี้น้องตัวผู้นะคะหูจะตั้งแล้วนี่น้องตัวเมียนะคะ ไงคะ หมีหมีเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้อัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ